ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระบิดาผู้ทรงเป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกและเรียกข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามารวมกันณที่นี้โดยมีวัตถุประสงค์พิเศษของพระองค์ขออัญเชิญพระองค์เป็นประมุขประธานอยู่ท่ามกลางทั้งข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเทการเจิมมาเหนือการประชุมนี้ขออัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะตรัสกับเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัวถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าอันดีเลิศสำหรับเราขอนามของพระเยซูคริสต์ได้รับการยกชูขึ้นท่ามกลางเราทั้งหลายขอให้เรามีชีวิตเหมือนอย่างพระองค์ที่รักมนุษย์รักเพื่อนบ้านรักผู้คนจนสละทุกอย่างแม้แต่ชีวิตของพระองค์เองเพื่อเราได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกและทรงเรียกเราตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกและพระองค์ทรงรู้จักเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาพระองค์รู้ว่าเราจะเป็นอะไรในอนาคตและพระองค์มีแผนการอันดีสำหรับชีวิตของเราแผนการสำหรับ ความเจริญรุ่งเรืองสวัสดิภาพ ไม่ใช่แผนการสำหรับเสื่อมถอยหรือทุกขภาพ เพื่อจะได้ถวายเกียรติแก่พระเจ้าของเราข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราขอร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวที่จะอุทิศชีวิตของเราให้พระองค์ได้ทรงโปรดใช้เพราะพระองค์ทรงปรารถนาความรักอันบริสุทธิ์และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในท่ามกลางบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ลูกๆของพระองค์ในครอบครัวของพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอผูกพันเราไว้ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและขอให้เราเปิดใจออกที่จะนมัสการร่วมกันอย่างสุดใจเพื่อพระเจ้าจะเทการเจิมและการอวยพรพลังและฤทธิเดชมาท่ามกลางเราทั้งหลายขอพระเจ้าเจิมวิทยากรทุกท่านที่จะเผยพระวจนะและกล่าวถ้อยคำที่เป็นมาจากพระเจ้าให้จิตใจของเราได้สัมผัส ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าพระคำที่มีฤทธิเดชอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้าขอให้เราเข้มแข็งขึ้นเพื่อชาติบ้านเมืองของเราจะได้เข้มแข็งและมั่นคงในค่ำคืนวันนี้เราขออธิษฐานเพื่อประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหาอย่างหนักโอ้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตากรุณาขอพระเจ้าปกป้องชีวิตผู้บริสุทธิ์โดยเฉพาะ ครอบครัวของพระเจ้าสี่ล้านกว่าคนที่เป็นคริสเตียนนั้นขอพระเจ้าได้รักษาไว้ ในความปลอดภัยในอุ้งพระหัตถ์ของพระองค์และข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่อยู่ที่นี่พระองค์เจ้าข้าขอเจิมมาเหนือชีวิตของเราครอบครัวของเราที่อยู่เบื้องหลังให้ได้รับพระพรและเป็นพรอย่างยิ่งพระบิดาเจ้าขอให้ของประทานที่ดีงามทุกอย่างที่พระเจ้าใส่ไว้แล้วในชีวิตของเราเพื่อเราจะสามารถทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างเกิดผลมากและประสบความสำเร็จได้นั้น ได้รับการพัฒนาขึ้นขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทำกิจมหัศจรรย์ของพระองค์ในชีวิตของเราในแต่ละวันให้เราเติบโตขึ้นทั้งฝ่ายร่างกายจิตใจและวิญญาณเพื่อเราจะเป็นเกลือเป็นแสงสว่างเป็นตัวแทนของพระองค์ในโลกนี้พระบิดาเจ้าขออวยพรชาติบ้านเมืองที่เราอาศัยอยู่ขออวยพรประเทศไทยให้เป็นประเทศที่สามารถเข้มแข็งเจริญรุ่งเรืองและก้าวไปทั้งหน้าเพื่อลูกหลานของเราจะอยู่เย็นเป็นสุขและประกาศถึงพระสิริ ถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราทั้งหลายที่พึ่งในพระคุณความรักของพระองค์ตามพระสัญญาของพระองค์ที่พระองค์จะอวยพรลูกหลานเผ่าพันธุ์ของเราตลอดพันชั่วอายุคนตราบใดที่เรายังยึดมั่น ผูกพันรักใคร่ ในพระองค์พระบิดาเจ้าขอให้ใจของเราไม่หันเหไปจากทางของพระเจ้าเราจะไม่พึ่งพาในความฉลาดรอบรู้ของตัวเองเท่านั้นแต่ขอรับเอาพระองค์เข้ามามีส่วนในวิถีชีวิตทุกทางและขอบพระคุณพระองค์ที่สัญญาว่าพระองค์เองจะทำให้ชีวิตของเราสำเร็จราบรื่นขอบพระคุณพระองค์สำหรับเราทั้งหลายทุกคนที่ได้เข้ามาร่วมกันในค่ายแห่งนี้พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าได้รับเกียรติขอให้คำสรรเสริญของเรา และคำอธิษฐานขอพรของเราได้ถึงพระเนตรพระกรรณของพระองค์และขอพระองค์สนองตอบตามน้ำพระทัยของพระองค์ทุกประการข้าพระองค์ทั้งหลายขอร่วมใจกันกราบทูลอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเราปรบมือขอบคุณพระเจ้าของเราค่ะ